สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนถึงเส้นกงเก่สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนถึงเส้นกงเก่ เสียงด้วยสวัสดีค่ะ เสียงนี้ สวัสดีค่ะเสียงนี้ ตาเซิงสวัสดีค่ะ เอออ่ะนะ สวัสดีครับพี่น้องอันนี้เป็นวัน จันทร์นะครับสิบห้า เดี๋ยวพักกันเมืองใหม่แล้ว ส่วนผมนี่อยู่พักผ่อนนอนหลับครับพระเยซูมาเพื่อให้ทุกคนที่เหน็ดเหนื่อย นะได้พักผ่อนมีสุขนะครับเราจะได้เข้าสู่สบาโตของพระเจ้านะครับอ่าอุ้มหลานนะครับอาดารินมอง อุ้มหลานนะครับแล้วก็มาตอบคำถามพี่น้องที่ถามผมนะครับเอานิดเดียวพอ เนี่ย พี่น้องถามงี้ว่าอาจารย์ครับ คริสเตียนเราอะรับเงินซื้อเสียงได้ไหม คริสเตียนเรารับเงินซื้อเสียงได้ไหม คำตอบก็ตรงไปตรงมาง่ายๆนะครับเอาฟังดีๆนะครับ คนที่ชอบนินทาคนอื่นเวลาเขาจะไปนินทาใคร เขาก็จะไปหาคนที่ทำไม คล้ายๆเขาคือชอบนินทาคนอื่นด้วย ฮะ คนที่ทำไมครับชอบบวกเขาจะไปหาคนที่ทำไมคล้ายๆเขาก็คือชอบบวกไม่ใช่คิดบวกนะครับ พร้อมจะทะเลาะอยู่เสมอนะ คนที่ทำไมครับขี้น้อยใจเนี่ยก็จะไปเล่าให้กับคนที่น้อยใจก็เข้าใกล้คนอย่างนั้นนะเป็นอย่างนั้น ดังนั้นคุณถามผมนะครับบอกว่าอาจารย์ คริสเตียนเรารับเงินซื้อเสียงได้ไหมผมก็ถามย้อนคุณนะ ทำไมคนที่ซื้อเสียงเหล่านั้นเขากล้ามาหาคุณนะ ทำไมคนที่เขาไปซื้อเสียงเหล่านั้นเขากล้ามาหาเราอ่ะ ทำไมเขากล้ามาหา ทำไมเขาไม่มาหาผมอ่ะ ทำไมเขากล้าไปหาคุณอ่ะ คุณก็เห็นชัดละ นะครับ คริสเตียนเราเป็นเกลือเป็นแสงสว่างของแผ่นดินโลกนี้ นะ เราต้องมีอิทธิพลต่อโลกแห่งความมืดนี้ นะถ้าโลกนี้มีอิทธิพลต่อเราแสดงว่าความสว่างในตัวเราดับเราจะหันไปตามเขา ดังนั้นเราเป็นคนของพระเจ้านะครับ ในโรมสิบสองข้อสองบอกว่าเหตุฉะนั้นท่านจงถวายตัว ให้เป็นเครื่องบูชาที่บริสุทธิ์อย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ แล้ว บริษัทท่านที่เป็นใหม่จะรู้ว่าอะไรดีและชอบแท้ดีและเยี่ยมดังนั้น น่าจะมีโอกาสใคร่ครวญเรื่องพวกนี้นะครับ ขอพระเจ้าเมตตาให้เราเป็นเกลือเป็นแสงสว่างต่อไปนะครับอาเมนดิ เออเอาเท่านี้นะครับบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย